คือกางเกงของแต่ละคนนี้นะครับ เราจะถอดให้คุณเลยนะครับฮะไม่ใช่ฮะอ่าเริ่มจากใครก่อนดีครับ
ไม่ เออไม่ใช่ครับพี่กิ่งฮะ
เริ่มจากผมก่อนกันนะครับ
อ่ามาเริ่มจากน้องนะฮะน้องบีมก่อนนะครับบีมครับ ของที่บีมนำมาคืออะไรครับ
วันนี้เป็นหมวกครับผม
ครับผม
เป็นรูปตัวบีด้วยครับ
เชิญบรรยายสรรพคุณของหมวกใบนี้
ก็หมวกใบนี้ครับบีมค่อนข้างที่จะใส่ค่อนข้างที่จะบ่อยครับ
ครับ
แต่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เห็นตามโซเชียลแต่ก็คือใส่แบบเวลาเล่นออกไปนอกที่พักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าค่อนข้างที่จะใส่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ
ครับผม
อ่าใส่บ่อยครับ
ค่อนข้างครับ
อ่าโอเคเอาเป็นว่าหมวกใบนี้เนี่ยนะครับมีกลิ่นไอความน่ารักของน้องบีมเต็มเม็ดเต็มหน่วย
โอ้โห
แน่นอนครับผม
บรรจุลงไปในนี้นะครับนะครับเราจะเก็บกลิ่นเอาไว้และต้นที่
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทครับ
ลุยกันเลยดีกว่าครับ
อ้าวมาครับ
หมวกของน้องบีม
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทครับ
ออกตัวที่หนึ่งร้อยครับ
นี่มีติดอัญมณีด้วยนะครับ เห็นถือ
ยาวเลยครับ
ไม่ใช่
ยกมือขึ้นมาครับแป๊บแป๊บแป๊บนึงครับไปแล้วฮะ
เริ่มยกมือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเป็นหนึ่งพันหนึ่งพันครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งพันบาทครับผม
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันไปต่อที่
มาเนี่ยเท่าไหร่ครับพันห้าครับพันห้าฮะ
พันพันห้า พันห้าไปต่อที่คุณประกิตแล้วฮะ
ไหนครับ
สองพัน สองพันด้านนี้ไปต่อ
สองพันมองไม่เห็นเลยเฮ้ยโห
ประกิตครับผมแนะนำ bird eye view มา <laughs> คุณประกิตลงไปตรงนั้นมองเห็นยากสอง
กลัวไม่กล้า
สองพันไปเท่าไหร่ครับสองพันบีมครับ
ไหนครับสองพันฮะ
ช่วยหน่อยครับสองพัน
รุกบิวรุกเรารุกเรา
บ้านพี่ต้นบ้านพี่ต้นบ้านน้องปอก็ก็ด้วยได้ด้วยนะครับ
เรา บีมเรารมรุกเราออดอ้อน
ด้านหลังครับเห็นไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเลียหมวกให้ทีนึง
คุณเล่นคุณเล่น
อันนี้นะ
บีมออดอ้อน
ได้มันทำมาจากขนยูนิคอร์น
เออขนเดี๋ยว
ครับ
มาครับอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งยกมือครับเท่าไหร่ครับ
ขน ขนส่วนไหน
เท่าไหร่ครับสี่พัน
ใคร
นี่สี่พันเออโอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
สี่พันแล้วมา
น่ารักด้วยอ่ะนะฮะเหมาะกับหมวกนี้มากเลย
อ่า
สี่พัน ครั้งที่หนึ่ง
เท่าไหร่ครับห้าพัน
ครับ
ห้าพัน
บาท
บาท
โอ้โห
พี่ครับดูลักษณะแล้วหมวกนี้เหมาะกับพี่เหมือนกันนะ
เออใส่แล้วแบบจะสวยขึ้นมากเลยนะพี่ปัน
เมื่อเมื่อกี้พี่สี่พันยอมไหมครับ
กดดันกดดันกดดันกลับไปที่
กดดันสุดๆสู้ไหมครับฝั่งนั้นสู้ไหมครับ
สี่พัน เหมือนเดิม เดี๋ยวใครได้นะครับน้องบีมบอกว่าจะลงไปมอบสวมใส่ให้เลย
โอ้โหส่วนตัวเลยนะครับ
ใช่ครับผม
นะครับสวมใส่หมวกให้แล้วน้องบีมจะขออนุญาตปกติต้องขอถ่ายรูปกับบีมวันนี้บีมจะขอถ่ายรูปด้วย
อ๋อใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
หอมเลยครับเอาไม่ใช่
หอมหอมด้วย หอมด้วยเหรอโอเค
ไหนฮะ
เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เจ็ดพัน
เจ็ดพันแล้วครับ
เจ็ดใช่ไหมครับ
เจ็ดพันแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกบีม
เนี่ยยังไม่สวยครับ
ออดอ้อนออดอ้อน
อ้อนอีกอ้อนอีกอ้อนไหมจะนับแล้วนะ
บีมบีม
เดี๋ยวเต้นเพลงปอให้ดูก็ได้ครับ
ขอดูขอดูดนตรีมา
เอ้ ย
ดนตรีมาดนตรีมา
เฮ้อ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 
เป็นอ้าว
ไป
ความโสดปรับ
มันกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยมิจะสอง
โอ้โห โอ้โห
แรงสู้น้องปอได้หรือเปล่า
ร้อย
ไม่รู้ค่าราคาขึ้น
อย่าอย่าเต้นมากเดี๋ยวผมไม่มีงานทำนะครับผม
ครับผมเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันแล้วอยากได้เลขสวยๆได้
ครับ
เอามาครับ
ไหมครับ
แปดพันห้า
แปดพันห้า
ตัดภาพกลับมา
แปดพันห้าครับ
ดู เจ็ดพัน ว่าไงครับ แปดพันห้า ขออนุญาตนับหนึ่งก่อนนะฮะ
อ่านับให้เป็น
กดดันก่อนกดดันนิดนึง
กดดันกดดัน
แปดพันห้านับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหมื่นบาทปรบมือ
หนึ่งหมื่นบาท
เย้
ขอเลขสวยเป็นแบบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
บีบ
ได้ไหมครับ
เออโอเคไหม
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หมื่นแล้วหมื่นแล้วหมื่นแล้ว
อ๋อให้ให้หมื่นแล้วครับ
เขาให้หมื่นแล้วจะทอนเขาไปบาทหนึ่ง
ครับ
ให้มันเอออ่ะโอเค
นับหนึ่งครับหนึ่งครับ
หมื่นหมื่น หมื่นนับ
ไหน
หมื่น นับหนึ่งครับนับหนึ่ง
โอ้ไหม ไปต่อครับ
มีไหมครับ
ไปต่อตัดภาพกลับมา อ้าวเฮ้ยแล้วเมื่อกี้คนที่เริ่มหกพันไปไหนแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย
เอาสุด
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
สุดตั้งแต่แปดเจ็ดพันแล้วพี่
สงสัยไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววนกลับมาใหม่
กลับกลับมาแล้วเขากลับมาแล้วกลับมาพร้อมกับยกมือพอพูดคำว่า ยังไม่พูดครับกลับมาแต่ยังไม่พูดหนึ่งหมื่นขออนุญาต
นับ
สอง
มาครับ
ขออนุญาตนะครับมาสองแล้วสองแล้ว
โอ้โหพี่หนึ่งเหมือนลุ้นลุ้นจะเก่งแล้วเนี่ยเอาไงดี
สองแล้ว ลุ้นมากบีมครับ
ครับผม
บีม บีมพูดอะไรออกมาจากหัวใจต่อแฟนเพลงนิดนึงครับถึงถึงหมวกใบนี้ที่บีมผูกพัน
อ่า
ผูกพันนะครับ
ครับผูกพันกับมัน
ก็เส้นผมทุกเส้นอยู่ในเนี้ยครับ
เส้นผม
เดี๋ยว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 
นี่คุณ
ตอน
เหมือนจะไปทำศัลยกรรมยังไง
นี่คุณผมร่วงหรือเปล่าฮะ
เส้นผมทุกเส้นของบีมอยู่ในหมวกนะครับผม
คุณใส่วิกอยู่หรือเปล่า
แล้วไม่ใช่
แล้วตอนนี้ตอนนี้บนหัวบีมคืออะไรครับผม
อ่ะ
ร่วงทุกวันนะไม่ใช่
เออ เอาเป็นว่าหมวกใบนี้นะครับแทนใจแทนความรู้สึกแทนความเสน่หาของน้องบีมเลย
ได้ครับ
แทนคำขอบคุณเลยนะครับบีมตั้งใจจะมอบหมวกใบนี้ให้กับแฟนคลับที่มาร่วมทำบุญกับเขา
ครับ
ขอให้ได้อยู่กันคู่กันตลอดไปนะครับระหว่างบีมกับแฟนคลับนะครับเอาหมื่นหนึ่งนับสองไปแล้วครับและหนึ่งหมื่นบาทนับ
ครับ
นับ เฮ้ยถ้าเรานับไปแล้วก็ยกมือขึ้นมาแหละ
อาจจะโดนยิงได้นะครับรีบนับนะครับ
เอาไงเอาไงคณะกรรมการ
อ่าไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว
ถ้าไม่มีขออนุญาต
นับ
หมวกของน้องบีมใบนี้ นับครั้งที่
สาม
สามหนึ่งหมื่นบาทครับมา
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เชิญเลยครับ
เจอ
ให้บีมให้บีมลงไปมอบไหมครับได้ครับผม
บีมลงไปเลยครับ
เชิญครับใช้มือ
อ่ะบีมบีมกระโดดลงครับ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆลงบันไดดีกว่าเฮ้ยบีมบีม
โอ้โหไม่ได้ฮะหรอเนี่ยเมื่อกี้ผมกระโดดลงไปฮะเจ็บส้นเท้าอยู่เลย
ขอบคุณนะครับ
ไม่มีใครมาเหลียวแลเลย
โอ้โหเลย
พี่ปูเหรอครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วมีหอมด้วยเอาผมจำสัญญาได้อ่ะมีหอมอ่ะ
เมื่อกี้บีมบอกว่าอะไรบีมบอกว่าอะไรบีมบอกว่าจะหอมแก้มด้วยอ่ะ
อ่า
หอมครับ งั้นหอมแทนได้ไหมครับ
แก้ม แก้มนี่
ได้ให้คุณเลือกว่าคุณจะหอมบีมหรือจะให้บีมหอมก็ได้ เออ
หรือถ้าคุณไม่กล้าเลือกเอาหอมสองอย่างไปเลย
เออ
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 ให้พี่หอมแทนให้ให้พี่หอมผมก็ได้ครับ
เออ
อ่า
อะไรนะ
ไม่เอา
อ๋อถามพี่ปันก่อน ขอบคุณครับพี่ปัน
ผมว่าไม่เอา อยากให้รักกันแบบพี่น้องมากกว่า
เอาเอาเอาเงินขึ้นไปเลยหรือเปล่าครับ ได้ครับผม นี่นะครับ ขอบคุณนะครับพี่ปาน
ปอปอกดดันหน่อยกดดันหอมหน่อยเร็ว
ครับ หอมเลยหอมเลย
หอมแล้วครับได้ครับอ่ะพี่ปาน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับ
ไอ้ต้น
เอ
กดดันหน่อย
อมีมีทำเขินอายก่อนนิดนึงด้วยนะเออ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินครับ
พี่ พี่
ใจอยากหอมก็หอม
แหม
อ่า ไม่ไม่ไม่ต้องอายคนเยอะเราจะได้ไปอวดว่า
เอ้ย
เออ
เราได้หอมแล้ว
คนคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ไม่มีใครเห็นครับ
อ่า
โอเคครับ ขอบคุณครับ
พี่ก็บอกว่าอยากให้เรารักกันแบบพี่น้องมากกว่า
หนึ่งหมื่นบาทครับผม
ใส่เลยครับ
ฟินไหมล่ะฟินไหม ไม่ฟิน
เอาครับ
ชิ้นต่อไปครับผม
ชิ้นต่อไปครับ
ของคุณโจนะครับผมพี่โจครับนี่เลย
ซึ่งเขียนไว้ว่า
ก็
มันคืออะไรครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรา present ให้เดี๋ยวเรา
ก็
present ให้อ่ะมามาตรงนี้
นี่เป็นเหมือนกับผม paint เองนะครับเป็นภาษาอังกฤษซึ่งผมอ่านไม่ออก
<laughs> ดูดูในหนังแล้วก็เอามาใส่
มันไม่น่าใช่นะฮะเขียนว่า never give up on your dream ครับก็คือเหมือนกับอย่าเราพวกเราก็เป็นน้องๆนักล่าฝันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็คือเอามาเป็นคอนเซปต์ในการเขียนภาพอะไรอย่างงี้ครับเพราะตอนนี้ทำรายการศิลปะเด็กเยอะก็เลยอิน
ครับผม อ๋อ
เออก็เลยอินไม่ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะระบายสีอยากจะทำอะไรยังไงเพราะว่าปกติไม่เคยได้วาดรูปแล้วออกออกมาประมูลอย่างนี้
อ๋อครับผม
นี่ชิ้นแรกครับผม ชิ้นสุดท้ายด้วย นะฮะเหมือนกัน
นอกจากจะขับเครื่องบินเก่งแล้วยัง
ไม่ไม่สิไม่สิ
ใช่
วาดศิลปะเก่งด้วย
ใช่ก็เนี่ยทำตอนบินอยู่
จริงเหรอเอาพี่เทพขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ตอน ใช่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ
แล้วก็ปล่อย
พี่
ปล่อย
ให้มันบินเครื่องมัน
พี่ขับคันไหนครับผมจะไม่ขึ้นครับผม
ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ ก็
เริ่มที่เท่าไหร่ครับพี่โจ
เมื่อกี้จบที่อะไหรนะ
หนึ่งหมื่นครับครับผม
หมื่นหนึ่งใช่
บาทหนึ่ง
โอ้ เอาสัก สามร้อยก็ได้
พี่โจพี่โจเอาราคาเริ่มก็พอหมื่นหนึ่งมันจะกดดันไป
ครับผมครับผมไม่ก็ถามถามน้องถามน้องว่าเท่าไหร่น้องของน้องหมื่นหนึ่งใช่ไหมฮะ
สามร้อย
เออ
น้องหมื่นหนึ่งนี่หมวกหมวกแบบโอ้โห
เรา สุดยอดเรารุ่นพี่เลย
เออ น้อง
เรารุ่นพี่
ก็เนี่ยสามร้อยเริ่มสามร้อยพอแล้ว
โอเคเริ่ สามร้อยขอจบสี่ร้อยพอใจแล้ว
ใช่ครับผมค่าเฟรมค่าเฟรม
อ่ะ
มาเร็วเร็ว
นี่ก็ประมาณสองร้อยนะครับผมก็อยากจะเอออ่ะทำบุญด้วยกันประมาณนี้ครับ
กดดันกดดัน
ค่าสีอีก สองพัน นะครับ เอาให้คุ้ม
ครับผมถูก
มีมีเพชรติดตรงนี้ด้วยนะครับ เขียนว่าโจครับผม
อ๋อเป็น
ค่าน้ำมันขับรถไปซื้อสีอีกห้าร้อย
เป็น เป็นเพชรจาก Beauty Gem นะครับ
ทั้งหมด
ทุน
เอาละหลังจากที่บรรยายสรรพคุณไปแล้ว
ทุน จริงๆนี่มันมันเป็นงานศิลปะครับทุกท่านคือ
โอ้โห
ใช่
นอกจากนอกจากคุณประมูลแล้วคุณยังเอาไปประดับบ้านนู่นนี่นั่นได้ด้วย
ใช่หลายท่านบอ
ต้อง
ไม่น่าไม่น่าได้พี่พี่ลอง
กว่าตอนแรกไม่บอกเป็นงานศิลปะนึกว่าเป็นภัยสังคมไม่ใช่นะฮะนึกว่าเป็นแบบเด็กไปเพ้นตามวัดตามวาข้างกำแพงไม่ใช่อันนี้เป็นงานศิลปะ
พี่ลอง ใช่ครับผมไม่
งาน
นะครับ
ตอนแรกตอนแรก
ศิลปะ
ครับผม
พยายามจะลองแขวนหลายๆมุมในบ้านตัวเอง
แต่ว่าแม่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 บอกแม่
ไม่มี ไม่มีมุมไหนเข้ากับบ้านผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเข้ากับมุมไหนอะไรยังไง
นี่ไปแงะไปแงะมาจากพิพิธภัณฑ์ลูฟเลยนะ
รู้
เฮ้ยอาจารย์
นี่เขียวๆนี่
รู้
คือ
สาหร่าย
เดี๋ยว
ตอนแรก
เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวตอนที่ไปแงะจากพิพิธภัณฑ์ลูฟเนี่ยเจ้าหน้าที่เขา
พิพิธภัณฑ์รู้รู้ไหน รู้อะไร
ฝรั่งเศส
แงะให้หรือเราไปแงะเอง
น่าจะเราไปแงะเองอ่ะพี่
นู่นมีพี่
คือชิ้นงานชิ้นนี้
สองพันสองพันมีคนประมูลแล้ว
เฮ้ยสองร้อยสองพันเลยคุณท่านโอ้โหเห็นเห็นใจกันมาก
โอเค พี่ปกติคนปกติคนอื่นเนี่ยเราจะเริ่มราคาเร็วอันนี้เราจะพูดจนกว่าจะรำคาญ
คือเดี๋ยว ใช่
แล้วพี่ก็จะยกมือเอง
เออ
นะฮะ
เดี๋ยว
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
สามพัน
อย่าเพิ่งรีบยกดิแป๊บนึงนะครับผม
พี่บอกพี่เขาบอกว่าเออกูรู้เลย สองพันขออนุญาตนับหนึ่งสองสามอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งดิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ
เอาเอาเลยเหรอโห
สองพันนับหนึ่งครับไปเลยฮะ
เฮ้ยเขาสามพันแล้วสามพันแล้ว
สามพัน
สาม
ไม่เดี๋ยวผมขายของก่อนบอกว่านี่คืออาจารย์เฉลิมชัยติดต่อมา
อาจารย์เฉลิมชัยติดต่อให้คุณไป
อ่า ติด
คือไม่บอกว่าอันนี้เขาอยากได้ชิ้นงานชิ้นนี้
อยากได้ชิ้นงานตอนนี้
คือตอนจะเอาไปที่วัดวัดร่องขุ่น
ขี้หมาเยอะอยากจะไปแซะขี้หมา
ไม่ใช่
โอ๊ย
อย่าอย่า
แล้วเขาจะประมูลไหมล่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้มันสกปรกขนาดนั้นเลย
โอเคขอโทษ
ผมผมกำลังจะเล่นมุกว่าอ๋อตอนนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยโดนอ่ะใช่เรื่องเรื่องแผ่นดินไหวอะไรอย่างนี้อันนี้เอาไปค้ำก็พอโอ้นี่พี่เล่นเอาไปโกยขี้หมาเลยครับโอ้โหตายแล้วตายแล้วถ้าเดี๋ยวถ้าจะหนักขนาดนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมวางที่พื้นแล้วเหยียบอีกสามทีก็ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะเอาประมูลต่อ
ครับ ผมเห็นผมเห็นมันมันแปลกๆ เฮ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนสงสารสงสาร
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะสงสารสงสารผม
นี่มันมาสายสงสารเหรอเนี่ย
สาร
ทำไมชีวิตมันดูดูเฟลขนาดนี้เนาะ
อ่ะพี่จอตอนนั้นอะไรนะอะไรพี่จอ
สามพันสามพันสามพันเฮ้ยสี่พันขอบคุณมากครับผมเออสงสารมาถึงสี่พันอ่ะ
สาม เอาแล้วเว้ย ถูก
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอแล้วล่ะเออสี่พันเลยนับเร็วๆเฮ้ยอย่าเพิ่ง
สี่พันห้าพันเห็นไหมพอคุณมาถูกสายเป็นไง
โอ้ เดี๋ยว
สงสารสังเวชตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้เลยตรงๆอันนี้อ่าเอ่อออกใบแบบหักใบกำกับภาษีอะไรยังไงได้ไหมเดี๋ยวจะประมูล
โอ้โห ผมผมบอกเลยนะครับ
ไม่ถ้าปุ๊บหย่อนปุ๊บเนี่ยเอาไปแบบเขียนปุ๊บหักลดหย่อนภาษีได้เดี๋ยวผมประมูลช่วยเพิ่มเลยเยอะๆ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ไปหักลดหย่อนอะไรเลยครับลำพังเอาไปไว้ที่บ้านก็เป็นบุญโขแล้วครับ
ตายแล้วงั้นจบที่ ห้าพัน เลยดีกว่า
ครับผมอ่ะ
นะครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับผมเรียกว่าเกิดเหตุอาเพศนะครับมันขึ้นไปถึง ห้าพัน ได้อย่างไรนะครับผม
เทวดารับรู้
เฮ้ย หกพัน เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
หกพัน หกพันต้องเอาพายุมากดดันเลยทีเดียว
น่ากลัวมากนะครับผมน้องตรงนี้นะฮะน้องผู้หญิงตัวที่จะมาใส่ชุดแสดงนะฮะกระโปรงกระโปรงเริ่มเปิดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมพี่ตกใจมากนะครับผม
เออ
อ่ะขอถามหน่อย paint อันนี้นานไหม
อะไรนะฮะ
ตอนที่ทำอยู่อ่ะ
เออ
อันนี้บอกเลยอันนี้ทำตอนกลางคืน
อ่าอ่าอ่า
ใช้เวลากี่วันครับผม
วันเดียวนั่นแหละ
แหม
ครับผม
สายพูดให้มีคุณค่า
แผ่น ไม่เดี๋ยวแผ่นมันแผ่นมันนิดเดียวเองมันไม่ได้ใหญ่ขนาด
เขามีไล่สีด้วยนะมีตั้งแต่แบบม่วง
อ่าก็อ่า
เขียวครามแสดแดงเป็นแม่สีแบบ
ต้องบอกเลยนะครับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ระบายตั้งแต่ตอนประมาณหนึ่งทุ่มกว่าจะไปเสร็จเนี่ยคือเกือบ
ทุ่มครึ่ง
เกือบทุ่มครึ่งเลยเหรอมัน ไอ้ทุ่มครึ่งเนี่ยบอกเลยว่าแก้ไขรอบแรก
อ่า มี draft มี draft ก่อนมีแบบ
คือ
ร่าง
คือ paint ผิดประมาณ เจ็ดแปด รอบนะครับผมนะ paint ทับมาเรื่อยๆนี่สีหมดไปเยอะมากนะครับผม จริงๆมันหนากว่านี้เยอะมากเลยนะครับผมนะฮะก็คือจะบอกว่าเอ่อ คือ
ทำไมไม่วาดเป็นรูปภาพทำไมเป็นตัวหนังสือครับ
ก็คือจริงๆแล้วถ้าวาดเป็นรูปภาพคือผมรู้สึกว่าเป็นรูปเนี่ยมัน มันมันเหมือนกับ
คนอื่นเขาทำกัน
อธิบายอธิบายอะไรไว้ได้ไม่ชัดเจน
ธรรมดาไม่ไม่ตอนแรกตอนแรกกะกะที่ไว้จะวาดรูปไง
เอาเอา มันจะพังแล้วเหรอ
ตอนแรกกะที่ไว้จะวาดรูปแต่พอระบายไประบายมาไม่มีที่ก็เลยต้องเขียนตัวหนังสือทับแทน
คือไม่จริงๆวาดมาสามสี่รูปแล้วแหละนี่ระบายทับหมดเลยนะครับผม เออลงมา
ลมเริ่มแรง
อ่ะจบจบจบ
เหมือนโดนไล่ยังไงไม่รู้ว่าฝน
ครับลมเริ่มแรง
เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
จำไม่ได้ละหกพันละ
หกพันหกพัน
ลืมไปแล้ว
อะยังไงยัง
แล้วครับ
ลืมไปแล้ว
ไงยังไงยังไง
หกพันห้าก็ได้
อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดพัน
อ่ะเคาะเคาะเลยเคาะเลยเคาะเลย
เดี๋ยว ขึ้นขึ้น
นับนับเลยดีกว่าพี่โจ
ทำไมไม่ขึ้นทีละร้อยล่ะมันจะได้ประมูลนานๆอะไรอย่างงี้หกพันห้าเออหกพันห้า
ฝนจะตกไหม
เอาฝนจะตกแล้วเหรอเอางั้นเจ็ดพันละกัน เออเออเจ็ดพันเนอะ ได้ได้
ขอให้มีแฟนเป็นกัปตันนะพี่นะ ขอให้โชคดี
โอ้ย เจ็ดเจ็ดเจ็ดพันก็ดีใจมากแล้วดีใจมากแล้วเอานับเร็วๆเลยเนาะนับเร็วๆเลยเนาะเอาแล้วหนึ่งที่สองสามเฮ้เจ็ดพันอ่า
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยวผมบอกเลยนะ ตอนตอนที่ผม ตอนตอน ผมไม่ได้พูดไว้ว่าจะให้หอมนะ คือบอกบอกไว้ก่อนนะครับตอนที่ผมทำงานปกติตอนที่ผมไปไปขับเครื่องบินอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้เป็นตลกโปกฮาอะไรอย่างนี้นะครับผมผมขับจริงจังนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบเงินจากตรงนี้นะครับอ่าเจ็ดพันใช่ไหมครับผม ไม่ให้มาหมื่นหนึ่งก็ทอนสามพัน พี่คงโดดแบบบีมไม่ได้นะครับผมไขข้อ
ลงทางธรรมดาไม่ละกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยจะดีแล้วพี่โจ
ไขข้อไม่ดีนะพี่โจ
ชีวิตพี่สำคัญมากพี่ลงทางนู้นสิวะครับ